เมื่อเราจะทำ quest ไม่ฆ่าศัตรู
แกเอาไว้แผ่นหนึ่งละ นะ อันนี้แกเอาไว้ เผื่อมันยิงเข้ามาข้างใน เอาไว้ เอ้า
เออเดินเข้ามาให้ขายถึงที่ดีมาก อันนี้ทำไมไว้อย่างเงี้ย
พอเรากระโดดลงรถไฟใช่ปะเราจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ปะขับรถไฟ มาเตรียมตัวนะศึกสุดท้ายพอรถไฟจอดปุ๊บเขาจะทิ้งแผ่นเหล็กพอเขาทิ้งแผ่นเหล็กปุ๊บชิบิฟังสัญญาณจากตาพอตาเริ่มโดดปุ๊บชิบิโดดลงหน้าต่างเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขับต่อได้ไหม
ไม่ได้ติด
ติดแผ่นเหล็กเขาหรอ ติดแผ่นเหล็ก
เอ้า
เดี๋ยวเขาปลดเดี๋ยวเขาปลดได้ขับต่อไปได้ขับต่อไป
อย่าหาทำนะ
แล้วก็ป้อมปืนนะมันจะมีทั้งหมด3ด้านใช่ไหมจะมีด้านที่เปิดบาร์มันจะไม่มีป้อมปืนอยู่ใช่ปะ
เออ เออ
แป๊บนึงนะช้าแล้วเขาทิ้งอันนี้เอาไว้ก่อนแผ่นเหล็กเขาวางไว้ข้างนอกแล้วเขาเตรียมถือช่วยซีบี
น้ำสักขวดไหม แข่งดื่มสูตรกำลัง
มาให้ตาสักปอดหนึ่ง
พร้อม
พร้อมขับเข้าไปเลย
เร่งแล้วนะ
เล็งเลยชีวิตกินเลย
แล้วโอ้ยโอ้ย
เขาถือแผ่นเหล็กรอแล้ว ทีวีไปทีวีไปทีวีไปหนู เปิดกลับเข้าไปกลับเข้าไปกลับเข้าไป ไม่เป็นไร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 
เด้งกดเข้าไปได้แล้วนะอุ้ยมันเข้ามาทีวีมันจ่อปืนเข้ามาแล้ว40 วิ
เด็ก
ทีวีมันเข้ามา ร้อย โอ้ย
ยิงเหรอ
เออ
18 วิ18 วิอดทนไว้18 วิ
โอ้ยทีวี
10 วิ10 วิ
ได้แล้ว
ใครจะตาย
อุ้ย
เองจะตายเหรอ
เมื่อกี้เลือดไม่ยอมเด้งไง
เออผ่าน
เลือดเอือ
ถือว่าจบแล้วจบ
น้ำมันงงช่วยคุณได้ กลับแล้วเซ็ต quest กัน
เฮ้ยผ่านผ่านผ่าน ผ่านอุ้ยผ่านอุ้ยเป็นไงสุดตาบอกแล้ววางแผนมาเป็นดิบดีแกต้องบอกชิบิตั้งสองรอบรอบแรกชิบิไม่สนใจตา ตาบอกแล้วแต่ชิบิไม่ฟังตาตาเลยต้องไปนั่งอธิบายให้ชิบิฟังอีกรอบ
ผ่านแล้ว